สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาห้องสมุดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ นักเรียนคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ลูกคุณครูก็ได้สอนนะคะ และทบทวนบทเรียนให้กับเด็กๆแล้วนะคะ ในเรื่องของการตั้งคำถามและตอบคำถาม และคุณครูนะคะก็ได้มอบหมายงานให้เด็กๆนักเรียนทุกๆคนนั้นไปทบทวนบทเรียนนะคะ ในเรื่องที่คุณครูสอนก็คือการตั้งคำถามและการตอบคำถามมาอีก1รอบ1ครั้งนั่นเอง เด็กๆได้ไปทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่าคะลูก ถ้าหากว่ายังนะคะ เรียนเสร็จแล้วกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะลูก สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะสอนและพาเด็กๆไปเรียนทำความรู้จักทบทวนบทเรียนนะคะ ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนการอ่านจับใจความสำคัญกันดีกว่าค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญเป็นสิ่งที่นักเรียนคุ้นเคยมานานแล้ว ก็เพราะว่าการอ่านเป็นพื้นฐานของนักเรียนที่นักเรียนมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการอ่านออกเสียง การอ่านในใจ การอ่านจับใจความสำคัญ และอื่นๆอีก นักเรียนบางคนก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เอาไปใช้ในการอ่านหนังสือเตรียมสอบ อ่านจับใจความสำคัญ เพื่อทำแบบทดสอบ แบบฝึกหัดต่างๆ แต่นักเรียนบางคนก็ไม่ได้นำไปใช้ เพราะบางคนหลง ลืม จำไม่ได้ ดังนั้นวันนี้เรามาเรียนและทบทวนบทเรียนในหัวข้อเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญกันดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญหมายถึง การจับประเด็นสำคัญของเรื่องที่ได้อ่านหรือได้ฟัง โดยต้องจับประเด็นให้ได้ว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร และผลเป็นอย่างไร แล้วจดบันทึกความสำคัญนั้นไว้ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ การอ่านจับใจความสำคัญหมายถึง การจับประเด็นสำคัญของเรื่องที่ได้อ่าน หรือได้ฟัง โดยต้องจับประเด็นให้ได้ว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร และผลเป็นอย่างไร แล้วจดบันทึกใจความสำคัญนั้นไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูนะคะมีหลักการอ่านจับใจความสำคัญมาฝากพวกเราค่ะ ง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความนะคะ เด็กๆสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ นั่นก็คืออ่านค่ะ อ่านมาพิจารณาค่ะ พิจารณาเสร็จแล้วก็มาเรียบเรียงค่ะ เรียบเรียงเสร็จแล้วก็ทบทวนค่ะ อ่าน พิจารณา เรียบเรียง ทบทวน อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลักการอ่านจับใจความสำคัญ อ่าน พิจารณา เรียบเรียง ทบทวนค่ะ การอ่านนะคะลูก อ่าน นักเรียนควรอ่านและทำความเข้าใจก่อน อ่านตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพื่อสรุปว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะ นักเรียนก็อ่านไปเลยค่ะ การอ่านนะคะลูก เด็กๆก็อ่านไปเลยค่ะ อ่านรอบแรกนะคะ อ่านแบบกวาดสายตานะคะ อ่านแบบคร่าวๆไปก่อนนะคะลูก ต่อไปมาอ่านรอบที่2ค่ะ อ่านและทำความเข้าใจค่ะ ถ้าหากยังไม่เข้าใจนะคะลูก ถ้าหากยังไม่เข้าใจ เด็กๆก็อ่านรอบที่3 อ่านรอบที่4ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ พิจารณาค่ะ พิจารณานะคะก็คือพิจารณาว่าข้อความในแต่ละย่อหน้านะคะ ใจความสำคัญหลักอยู่ที่ไหนนะคะลูก ซึ่งจะมีลักษณะเป็นประโยคค่ะ พิจารณาว่าข้อความในแต่ละย่อหน้านะคะ หาใจความสำคัญหลักอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะลูกการพิจารณา ซึ่งจะมีลักษณะเป็นประโยคค่ะ เมื่อเด็กๆนักเรียนอ่านแล้ว พิจารณาแล้วต่อไปเรียบเรียงค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำความนั้นมาเรียบเรียงนะคะ เรียบเรียงเป็นใจความสำคัญนะคะ และที่สำคัญที่สุดเน้นย้ำเลยคือ ควรใช้สำนวนภาษาของนักเรียนค่ะ เรียบเรียงนะคะก็คือนำความนั้นนะคะนำความที่เด็กๆได้นะคะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะลูกมาเรียบเรียงให้เป็นใจความสำคัญนะคะลูก ควรใช้สำนวนภาษาของนักเรียนนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อสุดท้ายค่ะ ทบทวนนะคะลูก ทบทวน ผู้อ่านใช่ไหมคะลูกก็คือตัวของนักเรียนนะ ควรทบทวนเนื้อหาที่เรียบเรียงขึ้นมา ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ว่ามีเนื้อหาครบถ้วนหรือยังนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ อย่าหาว่าการอ่านจับใจความสำคัญไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะลูก มีประโยชน์นะคะ นั่นก็คือ 1 ค่ะ ช่วยพัฒนาการอ่านหรือการฟังให้ดียิ่งขึ้น ช่วยพัฒนาการอ่านหรือการฟังให้ดียิ่งขึ้น 2 ค่ะ ช่วยให้เกิดประโยชน์ในการจดบันทึกเรื่องราวที่ศึกษา ช่วยให้เกิดประโยชน์ในการจดบันทึกเรื่องราวที่ศึกษา และ 3 ค่ะ ช่วยให้เรียนวิชาต่างๆได้ดีขึ้น ช่วยให้เรียนวิชาต่างๆได้ดีขึ้น เห็นไหมคะลูก เด็กๆเห็นถึงความสำคัญของการอ่านจับใจความสำคัญหรือยัง การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ก็มีประโยชน์เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาฝึกจับใจความสำคัญของเรื่องกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีเนื้อเรื่องมาฝากพวกเราอยู่หนึ่งเรื่องด้วยกันนะคะ เด็กๆคงคุ้นเคยเรื่องนี้เป็นอย่างดี เพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูให้เด็กๆตั้งคำถามและตอบคำถามใช่ไหมคะลูก เรื่องแพะกับผลองุ่น วันนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องอ่านแล้วจับใจความสำคัญของเรื่องแพะกับผลองุ่นเช่นกันนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ มีแพะตัวหนึ่งหนีการไล่ล่าของนายพรานเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นองุ่น จนเมื่อมันแน่ใจว่าพ้นจากอันตรายแล้ว มันก็ยกร่างขึ้น แล้วเริ่มกินผลองุ่นรวมทั้งใบของต้นองุ่นที่มันเข้ามาอาศัยหลบภัยอยู่นั่นเอง ส่วนนายพรานที่อยู่ไม่ไกลนักได้ยินเสียงใบไม้ไหว จึงหวนกลับมาพบแพะกำลังกินองุ่นอยู่ ก็ยิงแพะถึงแก่ความตาย การกระทำของนายพรานในครั้งนี้นับว่าสมควรที่แพะผู้ล้ำเลิกบุญคุณต่อต้นองุ่นควรได้รับเป็นอย่างยิ่ง เด็กๆ คะ การอ่านต้องอ่านกี่รอบนะคะลูก อย่างน้อย2รอบใช่ไหมคะลูก รอบแรกอ่านแบบผ่านๆไปก่อนนะคะ มาอ่านรอบที่2อ่านและทำความเข้าใจด้วยนะคะลูก มาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ มีแพะตัวหนึ่งหนีการไล่ล่าของนายพรานเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นองุ่น จนเมื่อมันแน่ใจว่าพ้นจากอันตรายแล้ว มันก็ยกร่างขึ้นแล้วเริ่มกินผลองุ่นรวมทั้งใบของต้นองุ่นที่มันเข้ามาอาศัยหลบภัยอยู่นั่นเอง ส่วนนายพรานที่อยู่ไม่ไกลนักได้ยินเสียงใบไม้ไหว จึงหวนกลับมาพบว่าแพะกำลังกินองุ่นอยู่ ก็ยิงแพะจนถึงแก่ความตาย การกระทำของนายพรานในครั้งนี้นับว่าสมควรที่แพะผู้ล้ำเลิกบุญคุณต่อต้นองุ่นควรได้รับเป็นอย่างยิ่ง เมื่อนักเรียนอ่านแล้วทำความเข้าใจแล้วต่อไปเราไปฝึกนะคะ จับใจความสำคัญของเรื่องกันดีกว่าค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านและทำความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ เรามาตั้งคำถามนะคะ เราก็จะตั้งคำถามขึ้นมาค่ะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร ผลเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งคำถามขึ้นมา จากนั้นเขียนเรียบเรียงเรื่องค่ะ ได้ดังนี้นะคะ ใครในที่นี้นะคะถามถึง ใครคะ แพะตัวหนึ่งใช่ไหมคะทำอะไร แพะตัวหนึ่งทำอะไรคะลูก หนีการไล่ล่าของนายพรานเข้าไปหลบซ่อนตัวใช่ไหมคะ ที่ไหน ใต้ต้นองุ่นค่ะ อย่างไร พอพ้นจากอันตราย มันก็เริ่มกินผลองุ่นรวมทั้งใบและต้นองุ่น ผลเป็นอย่างไร นายพรานที่อยู่ไม่ไกลได้ยินเสียงใบไม้ไหว จึงหวนกลับมาพบว่าแพะกำลังกินองุ่นอยู่ ก็เลยยิงแพะจนถึงแก่ความตาย จากนั้นนะคะสรุปใจความสำคัญ นักเรียนนะคะก็นำใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรผลเป็นอย่างไร มาเรียบเรียงนะคะ มาเขียนเรียบเรียงได้ดังนี้ค่ะ แพะตัวหนึ่งหนีการไล่ล่าของนายพราน เข้าไปหลบซ่อนตัวใต้ต้นองุ่น พอพ้นจากอันตราย มันก็เริ่มกินผลองุ่น รวมทั้งใบและต้นองุ่น นายพรานที่อยู่ไม่ไกลได้ยินเสียงใบไม้ไหว จึงหวนกลับมา พบว่าแพะกำลังกินองุ่นอยู่ ก็เลยยิงแพะจนถึงแก่ความตาย เมื่อเด็กๆนักเรียนรู้จักหลักการวิธีการการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องแล้วนะคะลูก อย่าลืมนะคะ นักเรียนคะ การอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องนะคะ มีความสำคัญกับนักเรียนมากเลยในชีวิตประจำวัน นักเรียนสามารถนำหลักการวิธีการที่คุณครูสอนในวันนี้ไปใช้นะคะ ไปปรับใช้นะคะในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เลยนะคะลูก มันอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนมันฝึกฝนนะคะนำหลักการวิธีการที่คุณครูสอนในวันนี้ไปใช้นะคะ คุณครูเชื่อว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะคะ ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะลูก สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูจะมอบหมายงานให้เด็กๆนักเรียนทุกๆคนนะคะ ไปทบทวนการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องแพะกับผลองุ่นนะคะ ที่คุณครูสอนในวันนี้นะคะ ลูกให้เด็กๆไปทบทวนอีกสักหนึ่งรอบสองรอบนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ยังไม่เข้าใจเด็กๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ลูกก่อนจากกันรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ